นี่ก็ค่ำๆนะครับ ก็อยากกินข้าวต้มนะครับ ก็มาร้านนี้เลยนะครับ นี่ครับ อะไรเนี่ยปีเตอร์แพนข้าวต้มทะเลซอยสอง
ครับ
ปีเตอร์แพนคืออะไรครับการ์ตูนเหรอ
ผมนี่แหละชื่อผมนี่แหละ
ฮะ
ผมนี่แหละชื่อแพนเลย
ชื่อแพน
ใช่แถวประแสเขาเรียกปีเตอร์ปีเตอร์เลยตั้งชื่อร้านเลยครับ
อ๋อทำไมไม่ชื่อแพนด้าถ้าอย่างนั้นน่ะ
นี่
อันนี้ก็คือเป็นกัปตันปีเตอร์แพนเลยเหรออ๋อเนี่ยนะดูการ์ตูนมากไปป่ะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ก่อนเด็กเรือเลยครับเนี่ย
อ๋อต้องก่อนเป็นเด็กเรือ
แต่ก่อนออกเรือเองแบบทำเรืออยู่ในคลองเลยครับ
อ๋อ เหรอแสดงว่าของนี่ก็คือ
ใช่หมายถึงว่าใช่ครับเราหาของได้แบบวัตถุดิบเราค่อนข้างดี
สดๆเลยเหรอ
จากทะเลอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เราคิดว่าเออตรงนี้เรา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 หาของสดได้ก็ลองมาเปิดดูเงี้ยครับ
เฮ้ยไอ ทะเลนี่คือมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ
มีครับ
เฮ้ย ไปกินที่ไหนข้าวต้มอะไรไม่มีนะแมงกะพรุนน่ะ มีป่ะแกเคยกินป่ะ
ไม่ไม่เคยค่ะ
ไม่มีนะ
อ่าอันนี้กระพุนกรอบครับ
เออนี่ครับก็มีแมงกะพรุนด้วย
ใช่
เอออันนี้คือปลามีปลา
ปลากระพงครับ
ปลากระพง
ใช่ครับ
อ๋อ
ปลากระพงครับ
นี่นะครับเอาแล้วมีไข่ไข่นี่มีอะไรเนี่ย
ไข่นี้ก็เป็นกะเพรามีกะเพรามีไข่ดาวใช่ครับ
อ๋อมีข้าวกะเพราด้วยอ๋อกะเพราไข่ดาว
ใช่ครับ
อ๋อ
กะเพรานะครับหนูเอากุ้งให้หน่อยเร็ว
นี่นะครับก็
กุ้งสีกุหลาบเมื่อกี้กุ้งข้างบน
ค่ำๆนะครับก็อันนี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ข้างบนข้างบนครับผม
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ผมก็เปิดตั้งแต่เช้าครับ
เช้า
ใช่
แปดโมงเช้า
ใช่ประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ย
ลูกน้องมาเปิดเราเตรียมของไว้ให้แล้วเราก็มาเติมทีหลังครับ
ตอนนี้นี่กี่ทุ่มแล้วนี่สามทุ่มกว่า
วันนี้ผมมีกุ้งสีกุลาด้วยนะ ไม่ใช่กุ้งขาวนะ
ฮะ อันนี้กุ้งกุลาดำนี่
ใช่
นี่นะครับกุ้งกุลาดำโอ้โห
นี่ครับ แดงๆเลยครับดำๆเลย
โอ้นี่นะครับนี่นะครับร้านนี้ครับ วันนี้มีข้าวต้มนะครับมี อ่าผัดกะเพรา
ใช่ครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวผมมีเมนูข้าวแห้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับแบบเป็นใช้ไข่แล้วเราก็เลือกเป็นเมนูที่เราเราจะเป็นทะเลเป็นหมูเป็นอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยครับ
ทำไมครับปกติข้าวมันเปียกหรือไงครับถึงเป็นข้าวแห้ง
ใช่ มันเปียกครับเราเลยทำเป็นข้าวแห้ง
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่พี่
เมนู เมนูข้าวแห้ง
ใช่ครับผม
ก็ข้าวก็แห้งอยู่แล้วนี่เออนะข้าวเปียกเป็นข้าวต้มอีกนะเอออ๋อ
<laughs> ใช่
งงเว้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวดูหน่อยครับข้าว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 แห้ง
ใช่ครับ
ข้าวแห้งนี่เป็นเป็นเป็นทะเลหรือว่าแล้วแต่ได้หมู
แล้วแล้วแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับจะเป็นเลือกเป็นปลาหมูหมูหมึกกระพุนอะไรนี้ได้หมดเลยครับเป็นกุ้งเป็นอะไรได้หมด
อ๋อ อ๋อหรือจะเป็นทะเลได้รวมมิตรได้
ได้ครับรวมมิตรได้หมดอะไรได้หมดเลยครับ
อ่า โอเค
กะเพรา กะเพราหมึกกะเพราปูแล้วก็กะเพราหมูสับครับ
อ๋อ เอานี่ตกลงขายเอาทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
ทำเองครับ
เอาทั้งข้าวต้มทั้งผัดกะเพราทำเอง
ได้ทำได้หมดครับ
อ๋อ นึกว่าจะมีแบบว่า ทีมทีมทำทำเองไม่ใช่
ลูกมือตอนเช้าครับ
อ๋อ
แต่ว่าเย็นๆผมก็
ตอนเย็นนี่คือไล่กลับบ้านไปแล้ว
ฮะ ตอนเย็นตอนเย็นอยู่อีกคนนึงครับล้างจาน
อ๋อ
ป้าเสร็จแล้ว
อันนี้คือผัดกะเพราหมึกนะครับกะเพราหมึกนี่นะครับก็
ใช่ครับ
ทำน้ำไปแล้วนะครับทำน้ำซอสไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำน้ำซอสเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะครับก็ แล้วก็ใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
ครับคุณ
หมึกนี่ดูสดมากเลยนะครับ
ครับ
ไปเอามาจากไหน
จากกระแสเลยครับ
ฮะ
จากกระแสครับ
คือจากเรือเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมแต่ก่อนผมซื้อหมึกซื้ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ได้เอามาจากตลาดเหรอ
คือ ไม่ใช่ครับ
เราจากเรือเลยเหรอ
ใช่ผมซื้อจากเรือเลยครับจากเรือโดยตรงเลยครับ
โอ้โห นี่นะครับหมึกเขาก็สดแน่นอนครับสดแน่นอน
ผมไม่ได้ผ่าน
เหรอแล้ว
ไม่ได้ผ่านใคร
แล้วแล้วปลา
ปลานี้คือเราเอามาจากบ่อด้วยแล้วก็คนที่เขาทำส่งให้เราด้วยครับ
โอ้คนนี้ก็ไม่ใช่ปลาตลาดด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าปลาก็ต้องสดด้วยดิ
ใช่ครับเพราะว่าปลาเขาวันต่อวันครับ
โอ้นี่นะร้านนี้ของสดแน่นอนครับของสดแน่นอนแบบไม่มันยิงยิงไม่ตลาดอย่าบอกนะว่ากุ้งแบบที่บ่อมาอีกเนี่ย
ใช่
ฮะ
กุ้งเจ๊เขาไปเอามาให้ครับ
เหรอ
ใช่
โหแต่คอดิแกนี่
เพราะแต่ก่อนเราก็ทำทำทำเอง
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้กะเพราทะเลรวมครับ
อันนี้เคยสั่ง
อันนี้กะเพราปูใช่ไหม
หมูไม่พริกเลย ไม่ใช่ไม่เผ็ดหมูไม่พริก โอ้ ปูนะครับนี่ครับ
ครับ
อ๋อใส่กันช่าย
ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ใส่ไข่ครับ
แล้วก็ใส่ไข่
ใช่
นี่นะครับก็ ข้าวแห้ง ก็เหมือนกับคล้ายๆข้าวผัด
ใช่ครับแต่แค่ไม่ได้เอาข้าวไปผัด
อ๋อไม่ได้เอาข้าวผัดเหรอ
ใช่ข้าวไม่ได้เอามาผัดครับเราจะราดเลย
อ๋อ นี่ครับคือซอสไปนะครับ นี่ครับแล้วก็ติดขอบจอเลยติดขอบจอนี่ ดูกันแบบสดๆเลยนะครับนี่ครับทำไปดูไปนะครับ
แล้วก็เทเครื่องไปครับ
อ๋อนี่เครื่องเครื่องทะเลนะครับเครื่องทะเลนะอ่า
ใช่ครับ ก็
แล้วมี
ใส่ขึ้นช่ายครับ
มีอ่าขึ้นช่าย นี่นะครับไอ้ซอสที่เราใส่ลงไปก็ไม่ได้ไปผัดนะแสดงว่าไข่ก็ไม่ได้ขยี้
มัน มันขยี้แล้วเหมือนมันแหลก
อ๋อ
มันแหลกครับผมว่ามันไม่สวย
ไม่สวย นี่นะครับนี่ครับข้าวแห้ง
อ๋อ ต้องทำเป็นแผ่นๆใช่ครับ
อ๋อแล้วอ๋อไข่มันจะเป็นเป็นแผ่นๆหน่อยอ่า แล้วแบบแห้งๆนะหอมกลิ่นกระทะ
แล้วก็โรยกระเทียมพริกไทย
อ
อะไรเงี้ยครับ
ืม นี่คือข้าวแห้งครับข้าวแห้งอ่าโอเค จำสูตรไว้เดี๋ยวไปทำมั่ง
อันนี้ข้าวต้มปลาจ้า
โอ้นี่ข้าวต้มครับเขาให้เยอะมากเลยนะครับข้าวต้ม นี่ เดี๋ยวก็กินมีข้าวต้มหลายอย่างนะครับ
อุ้ยอุ้ย มาต้องอิ่มครับมาต้องอิ่ม
อันนี้ทะเลรวม
อ๋อมันต้องอิ่มนะครับมันต้องอิ่ม
มาต้องอิ่มมาต้องอิ่ม
ทะเลรวม
นี่ครับข้าวต้มทะเลรวมครับก็
มายังไงก็ต้องอิ่ม
ตักเลยครับตักเลย นี่ครับหมึกกุ้ง นี่เราดูแบบกดดันเลยครับกดดันเลยครับต้องเยอะเลยต้องเยอะเลยกดดันกดดัน
ผมไม่ต้องกดดันเลยของผมของผมอย่างนี้ทุกคน
<laughs> อ๋ออย่างนี้ทุกคนนะครับอย่างนี้ทุกคนครับโอ
ทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับ
้
ถามลูกค้าได้เลย
ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วง
ของผมอย่างนี้
นี่นะครับนี่นี่
ของผมอย่างนี้ทุกคนครับ
โอ้ข้าวก็เยอะเครื่องก็เยอะนะครับ
อันนี้หมูสับ
ครับครับ มันก็เป็นควันครับ ครับ
บางบาง
ที่สั่งมาก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับก็มีทั้งข้าวแห้งข้าวต้มแล้วก็ผัดกะเพรานะครับมาอันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับก็จะเป็น ข้าวต้มกระดูกหมูนะครับกระดูกอ่อนโอ้โหนี่นะครับกระดูกอ่อนๆเลยนะครับนี่ มาชิมกันเลยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะชิมแบบ original นะครับก็คือไม่ต้องปรุงนะครับไม่ต้องปรุง ข้าวเขานุ่มกำลังดีนะครับน้ำซุปหวานกลมกล่อมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกระดูกอ่อนนะครับ อืม เปื่อยนุ่มด้วย อืมเนื้อกรุบ เมนูนี้ก็สำหรับเด็กๆเลยนะครับข้าวต้มหมูสับนะครับนี่นะครับข้าวต้มหมูสับ ง่ายๆเลย อืม หมูสับนี่เขารวนไว้แบบนุ่มนวลเลยนะครับ ข้าวแห้งทะเลนี่เขาก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเราก็ราดเลยนะครับแบบนี้นี่ไม่ต้องตรงต้องจิ้มกันแล้วนี่มา แล้วก็จะมาชิมกันเลยนะครับอันนี้ก็คือเขาบอกว่าหอมไข่ครับหอมไข่ นี่มา เพราะว่าไข่เขาแบบว่าแบบแห้งๆเลยนะครับนี่ครับ อือหือ น้ำจิ้มเขาแบบสุดยอดครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้ากันดีเลยนะครับนี่ครับหอมกลิ่นหอมกลิ่นกระทะมากครับเพราะว่าไข่เขาคั่วแบบแห้งๆเลยนะครับนี่ครับ กะเพราปูนะครับจานนี้เจ็ดสิบบาทนะครับนี่นะครับ เราก็จะชิม อือหือเนื้อปูก็เยอะใช้ได้นะครับนี่นะครับเจ็ดสิบบาท ข้าวต้มปลานะครับเขาก็ใช้เนื้อปลากระพงมานะครับนี่นะครับก็ปริมาณโอเคอยู่นะครับนี่ ปลาเนื้อหวานครับสดมากครับผมก็บอกไปเอามาจากบ่อนะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาก็มีนะครับสำหรับข้าวต้มปลานะครับนี่นะครับก็มาเดี๋ยวเราก็จะมาแบบนี้เลยนะครับปกติผมก็จะกินแบบนี้แหละอ่าเสร็จแล้วก็นี่ ถ้าอยากกินแบบทะเล รวมมิตรก็แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็ราคาเท่ากับปลากระพงนะครับก็คือหกสิบบาทนะครับนี่นะครับจะได้ทะเลรวมเยอะๆแบบนี้นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดปลาอย่างเดียวก็หกสิบบาทเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนเมนูแบบเป็นกับก็มีนะครับอันนี้จะเป็นแมงกะพรุนลวกจิ้มนะครับนี่นะครับก็จิ้มน้ำจิ้มของเขา นะครับ อือหือ กรอบกรอบทะเลลวกจิ้มก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับอันนี้ก็คือมีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้จานนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่นะครับก็มีน้ำจิ้มสองแบบนะครับเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอ่ะแล้วก็น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วยชอบเต้าเจี้ยวครับหอมๆดี อ้าวไอ้ห่านี่ขาดหมดเลย อืมมาพร้อมขิงครับ ขิงเนี่ยครับเป็นขิงอ่อนครับกินได้ครับ ไม่เผ็ด อืมไม่เข้าปากเยอะ นี่นะครับก็อยากกินอะไรที่เป็นแบบร้อนๆนะครับก็มากันได้เลยนะครับที่ร้านข้าวต้มทะเลซอยสองนะครับนี่ก็เปิดตั้งแต่เช้านะครับข้าวต้มนี่เปิดแต่เช้ากลางวันกลางวันก็กินข้าวต้มได้
ได้ครับ
นี่นะครับก็ไม่ใช่มีแต่ข้าวต้มนะครับมีผัดกะเพราข้าวแห้งนะครับก็ กี่โมงถึงกี่โมงนี่ครับ
เปิดตั้งแต่เช้าถึงประมาณสี่ทุ่ม
นี่นะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับนี่นะครับมากันได้นะครับซอยสองนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง